สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสลามครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ผมจะบอกอุปกรณ์ให้อุปกรณ์ก็มี ซันไลต์นะครับ เป็นน้ำยาล้างจานอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็แป้ง แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ผสมกันให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็เอาไปแช่ช่องธรรมดานะครับ ไม่ใช่ช่องฟรีซนะครับ ช่องธรรมดา 20 นาทีครับ พอออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราจะมาลองจิ้มกันดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ติดมือครับ สูตรนี้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดภาชนะนะครับ นี่ เก็บเรียบเลย นี่นะครับ เกลี้ยงเลย นี่ก็จะมาดูตัวสลามนะครับ ตัวสลามก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแบบยืดๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็จิ้มได้นะครับ ช่วงแรกมันจะติด ถ้าเล่นไปนานๆแล้วก็มันก็จะไม่ติดมือนะครับ อย่างนี้ ถ้ามันละลายมันจะติด แต่ละลายมันก็ไม่ติดหรอก ถ้ามันไม่ใช่พื้นอย่างนี้ เราจะมาลองจิ้มให้ดูกันนะครับ นะครับ สาม สี่ นี่นะครับ มันติดพื้นอย่างนี้แล้วก็หมุน นวด และสามารถเก็บได้นะครับ นี่ครับ นี่มันสนใจมัน นี่คือสลามที่ได้ผลจริงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มาออกมาไม่เป็นสีนี้นะครับ อันนี้ผมใส่สี จริงๆสีมันเป็นสีแบบอะไรอะ สีเหลืองเน่าๆอะ สีเหลืองแบบบูดๆอะ มันก็เลยใส่สีเขียว นี่นะครับ สลามได้ผลจริง ใครอยากทำเอาไปทำเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ไม่รับผิดชอบนะครับ ขอบคุณครับ